มาเด้อพี่น้อง กินข้าวกับหยัง เพิ่งเลิกงานมา <laughs> เพิ่งเลิกงานมา หัวกระเซอะกระเซิง ขนมจีนตำซั่วพี่น้อง ขนมจีนกับตำแตง ลวกผักงูงิ้ว ฮู้จักบ่ ปลาทู ปลาทูน้อยกอยใจนะคะ ของโปรดข่อยเด้พี่น้องมื้อนี้ มาเด้อ พวกเจ้าชอบกินขนมจีนบ่ ของโปรดของนางนะคะ แซ่บพี่น้อง ผักงูเงี้ยว ถ้าของโปรดของนาง ฮ้อนๆ อันนี้เพิ่งลวกมาใหม่ๆ พี่น้อง ไปจับจับ ตำบักแตงนะ สุดยอด วันนี้บ่เว้าหลายใหญ่ห้างเด้อ ของมักต้องฟ้าว <laughs> ต้องฟ้าวกิน มันฮ้อน ชอบไหมคะ ชอบตำแตงกับขนมจีนคือข่อยบ่ ข้าวเหนียวข่อยก็มีเด้อพี่น้อง กินข้าวเหนียวนำเนาะ อันจั่งอยากครบองค์ ครับ ใครผ่านมาเห็นก็กดติดตามให้หน่อยนะคะ อยากมีเพื่อนค่ะ ก็กดหัวใจให้ด้วยนะคะ เลิฟๆ